ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันเกิดมาเพื่อเสพ moment
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้าบอคอแตกช่วงเมาท์มอยซีรีส์ค่ะ
บ้าบอคอแตกช่วงเมาท์มอยซีรีส์ค่ะ
เทปนี้เราจะพูดถึงซีรีส์เรื่องเพราะเรายังคู่กัน EP ที่ 2 นะคะ ที่พวกเรา
เพิ่งดูจบไป
react จบไปเมื่อกี้ความรู้สึกแบบตื้นตันอะเรารู้สึกว่าบทมันแบบ
อือหือ
touch อะ
ใช่บททัช มากมากมากกว่าซีซั่นแรกอ่ะ
มากๆคือเรารู้สึกว่ามันมีเบรกสี่อะ
เออ อื
ก็คือ
ม
น้ำตาเราคล้องแต่แบบคู่ไทยพี่ไทป์กับแมนแล้วอะแล้วพอแบบช่วงที่สารวัตรแบบว่าเซอร์ไพรส์ไทยอะก็คือแบบว่าน้ำตาไหลน้ำตาไหลออกมาเองอะน้ำตาไหลแบบเออตื้นตันรู้สึก
แมน รู้สึกตื้นตัน
feel good รู้สึกดี
ใช่ เป็น Tears of Joy เนี่ยแหละ
อืม
มันคือแบบเรารู้สึกว่าเขาเล่นกันได้แบบธรรมชาติมากเหมือนแบบเป็นแฟนกันจริงๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามันเลยรู้สึกตามไงก็ต้องชื่นชมเขาเนาะที่แบบแสดงออกมาให้เราแบบรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะในด้านการแสดง
เหมือนเขาคบกันจริงๆไงอืม อืม มากๆ
เออเพราะว่าแบบ
ใช้คำว่ามาก
เพราะว่า13 EP ที่ผ่านมาเราไม่เคยร้องไห้หรือว่าไม่เคยรู้สึกคือเขาเล่นดีกันมากๆแล้วแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าบทครั้งเนี้ยมันทัชมากมากกว่าเยอะอะ
ๆเรายังไม่ร้องไห้เออ คือตอนนั้นเนี่ยที่เราดาวกันนะก็คือจะเป็นตอนที่น้องวินน่ะเขาร้องไห้หรือว่าเริ่มรู้สึกกับสารวัตรมากขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่
อันนั้นน่ะเราดาวแต่ว่าพอมาอันเนี้ยมันจะเป็น feeling ที่แบบภาพรวมเนี่ยมันดูเป็นความรักที่แบบคนที่เป็นแฟนกันแล้วแล้วก็เหมือนแบบ take care ให้กันละกันนะมันก็จะแบบเป็น
ใช่
moment ที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สำหรับ EP 2ก็จะเป็นเรื่อง
ของชมรมหลีกับชมรมดนตรี
ใช่ที่ทะเลาะกันเนาะก็
อืม
พยายามจะปรับความเข้าใจกันแหละสุดท้ายก็จะต้องมาลงเอยกันต้องคุยกันมากขึ้น
อืม
เนาะยังไม่มีใครยอมใครอะกินกับพี่ดิมก็แบบว่า
อารมณ์ร้ายมากพี่ดิมอะ
<laughs> ทั้งสองคนเราว่าจริงๆอะเขาถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน <laughs> ใช่เขาเหมือนกันมากเขาถึงอยู่ด้วยกันได้
ก็คือเหมือนกัน เออ
เออสำหรับคู่ที่เราชอบ EP เนี้ยมากๆอ่ะก็นอกจากคู่ไทยกับสารวัตรแล้วเราชอบคู่แมนกับพี่ไทยมาก
อืมอืมใช่ใช่
ดีมากคือมันเป็น moment หนึ่งที่แบบว่าคนเราอ่ะจะต้องเลือกอนาคตแหละ แต่ว่าแฟนก็รักอ่ะจะทำไง่อ่ะจะพูดยังไงดีแบบกลัวแฟนไม่เข้าใจเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพูดยากอ่ะเราเข้าใจความรู้สึกพี่ไทยนะ
อืม ใช ใช่ อืม เข้าใจแล้วก็เข้าใจความรู้สึกแมนเว้ยเรานึกถึงเพลงอะไรรู้ปะ
อืม
เรานึกถึงเพลงที่ว่างของวงพอสอะ
อืมโอ
หากเคียงชิดใกล้แต่ว่าเธอต้องนึกอย่างเพื่อฉันมันก็จะมีประโยชน์อะไรเออคือแบบมันใช่มากคือแบบถ้าคนรักกันจริงๆอะมันก็ต้องปล่อยอีกคนหนึ่งไปเพื่อให้เขาแบบ
้ จะอยู่ที่ใด
ไปมีเออไปเติบโตเป็นคนที่พึ่งมันก็คือแบบ
ไปเติบโต
เรื่องจริงนะ
คือจริงๆแล้วอะการรักระยะไกลอะมันจะอยู่ด้วยได้ก็อยู่ที่ว่าเราสองคนอะมีความแบบ
อืม
มีความเชื่อใจกันมากแค่ไหนแล้วก็
อืม
ความแข็งใจที่จะ
อืม
เวลาออกไปเจอภาวะข้างนอกหรือไปพบเจอใครคือเราจะแบบเข้มแข็งกันมากแค่ไหนมากกว่า
อืม อืม
เออบางทีแบบว่ามีคนอาจจะมาทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การแบบเชื่อใจกันแล้วนึกถึงกันให้มากๆเออ
อืม ใช่ สำหรับรักทางไกลอ่ะมันก็มีทั้งคู่ที่แบบสมหวังกับคู่ที่รอดก็ผู้ที่รอดก็มีไงมันอยู่อย่างที่นิกบอกเลยมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นอ่ะ
รอดกับไม่รอด อืม
<laughs> จะรักษาแบบว่าสัญญาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะจะยังคงแบบว่ามั่นคงกับคนที่รักได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เทคนิคง่ายๆเลยการที่จะต้องอยู่รักทางไกลและอยากรักษาคือเราจะต้องทำทั้งคู่นะไม่ใช่แบบว่าคนหนึ่งทำคนเดียวมันก็เหนื่อย
อืม อืมอืมใช่
คือเราจะต้องทำทั้งสองคนคือเราจะต้องรู้สึกว่าแบบทำยังไงก็ได้เทคยังไงก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไกลกันอะเราจะต้องทำทุกอย่างเหมือนที่เรายังเหมือนอยู่ด้วยกันแต่เราก็คุยกันมากขึ้นก็ได้เชื่อใจกันเหมือนแบบว่าอย่าวอกแวกอะ
อืม อืม เออ
อย่าวอกแวกเวลาจะมีใครแบบที่ถูกใจอีกคนหนึ่งเข้ามาก็จะต้องแบบให้นึกถึงคนที่ไม่รู้เรื่องเขามากๆว่าแบบเขาจะต้องไปเจอใครในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
คือจะต้องแบบพยายามให้เขาแบบ เชื่อใจมากๆรู้สึกสบายใจมากๆทำไงก็ได้ให้เขาสบายใจอ่ะอืม
อืม อืมก็จริงๆก็ชอบบทตรงนี้นะที่เขาพูดถึงเรื่องของแบบรักทางไกลอะไรเงี้ยคือมันไม่จำเป็นที่ในซีรีส์อะทุกคู่จะต้องสมหวังหมดอะมันจะอาจจะต้องมีคู่แบบนี้บ้างที่แบบมันตรงกับชีวิตจริงของใครหลายๆคนน่ะมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นว่าเออความรักมันมีหลากหลายรูปแบบอะ
ใช่ ใช่ อืม
เออซึ่งเราถือว่าแบบบทเขาดีดีมากจริง
เรารู้สึกว่าเราอะน้ำตาคลอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตั้งแต่พอมาเป็นซีนนั้นใช่ปะ
ซีนที่แมนเซอร์ไพรส์ใช่ไหมอืม
เออคือเรารู้สึกว่าแบบเขาเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วแค่อยู่พูดกันตรงๆอ่ะเขาพร้อมที่จะเป็นแบบคนรักที่เข้าใจตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ ใช่ อืมแต่เราก็เข้าใจในมุมพี่ไทยที่บอกว่าเออกลัวแบบแมนจะบอกเลิกอะไรเงี้ยเพราะมันก็มีเหมือนกับว่ามีหลายๆคู่ที่แบบพอต้องอยู่ไกลกันปุ๊บก็แบบไม่คบกันต่อมันก็มีนะ
อืม ทะเลาะกันเยอะ ก็ม
ในชีวิตจริงหรือเราเห็นตามแบบในซีรีส์อื่นๆหรือละครอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ี ถ้าเป็นเราอะเรารู้สึกว่าเราอะอยู่ได้
อืม
คือเหมือนถึงว่าเรายังสามารถคุยได้ต่อให้แบบเป็นรักทางไกลหรืออะไรแต่ว่ากับบางคนอะคือเหมือน
อืม
panic ไปเอง
อืมใช
คือเราไม่แน่ใจอันนี้คือแบบฟังพี่อ้อยพี่ฉอดเยอะนะเรารู้สึกว่า
่ เออ
ไม่แน่ใจตัวเองหรือเปล่า
อืม
ว่ากลัวกลัวไม่แน่ใจเขาแล้วก็ไม่แน่ใจตัวเอง
อ่ะ
อืม
เข้าใจก็อืมนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่นะในท้ายที่สุดแล้วอ๋อพูดถึง
กลัว อืม คู่ไทน์กับสารวัตร
คู่ไทยกับสารวัตรก
ก็คือ
็
EP เนี้ยก็จะเป็นวันเกิดไทน์เนาะ
อืม
สารวัตรก็พยายามจะเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นแต่ว่าแบบจุดเค้กแล้วแบบว่าไฟไหม้ห้องชมรมซะก่อนก็
<laughs> ไม่ห้องชมรม เออ
ทำให้อ่ะก็อย่างน้อยไฟไหม้ห้องชมรมก็ได้เคลียร์ปัญหาในเรื่องของการ แย่งห้อง
อ่ะใช
เออ่
ก็ตกลงกันได้ว่าเออเดี๋ยวสลับกันวันกันอะไรเงี้ย
เสียงจะได้ไม่รบกวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราชอบคือสารวัตรมีความน่ารักกับไทน์มากๆเลยอะ
เออ ใช่
คือ เอ็นดูเขารักเขาดูเหมือนแบบเขารักกันจริงๆอะ
อืม
แล้วเราไทน์อะไม่มีกำแพงเหมือนซีซั่นแรกไง
อืม
ไทน์ไม่มีกำแพงเหมือนซีซั่นแรกคือแบบว่าใส่ความน่ารักหมดเลยอะหมดทั้งตัวเลยความ
อืม
feeling ที่เรารู้สึกว่าแบบ โอ้ยเขาดูแบบ หวานกันมากจนเรารู้สึกว่า เราคือกอขอคอที่มานั่งดูอยู่อะ
ที่เราบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
เออฉันมาทำอะไรที่นี่อะ
เราควรปล่อยเขาอยู่ด้วยกันสองคนเราไม่ควรมาดูอะไรแบบนี้
เออ เออ หลายรอบว่าไอ EP 2นั่นหลายรอบมากที่ฉันรู้สึกอย่างนั้น
เออรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงกลางมองเขาจูจีกันอยู่ <laughs> เหมือนอะ
ใช่ไหมฉันรู้สึกแบบ
อารมณ์นั้นอารมณ์แบบ
เออ
ฉันไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่เธอสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่มีคนดูก็อยู่ด้วยได้เออ
เสพ moment นะเนาะเหมือนที่เจนนี่กล่าวไว้
เซฟ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันเกิดมาเพื่อเสพ moment
<laughs>
<laughs> คิดได้ไงอะ
ซึ่งเราเป็นแบบนั้น <laughs>
ทุกๆหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้น่
ใช ก็ชอบความที่เหมือนแบบสารวัตรไปถามฟงว่าแบบไทน์อ่ะมันชอบอะไรกันแน่วะ คือบางทีอ่ะบางทีคนรักกันอ่ะมันรู้เว้ยว่าแบบคนนี้ชอบกินอะไรคนนี้ชอบอะไร
เออ
แต่การเซอร์ไพรส์ที่ทำให้รู้สึกสบายใจรู้สึกดีรู้สึกแบบว้าวอ่ะมันไม่รู้หรอกเพราะใครจะไปถามอ่ะมันอยากทำเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นึกออกปะก็เลยไปถามฟงฟงก็แบบ
จริงๆไม่ได้ถามพงอ่ะได้ยินเอง
อีฟงเดินเข้ามาเองเว้ย
<laughs> พงเดินเข้าไปเหมือนคนฟังมานานแล้ว
ใช่ทนไม่ไหวอะไรแล้วเดินเข้ามาแบบทำไมถึงไม่นึกไปจนถึงแบบว่าไทยชอบอะไรก็ชอบอะไรล่ะก็ชอบวงสครับ
อืม อืม
ก็คือแบบก็เล่นเพลงสครับสิ
เออ
ก็กดแบบลองเล่นเพลงสครับไหมอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์เขา
อืม
แบบอยากได้ง่ายๆอ่ะก็ง่ายไงก็อันนี้ก็ง่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ง่ายนะเพราะไม่ได้ร้องสรุปไปก็ไม่
ไม่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อม
ได้ร้องตอนท้าย ได้ร้องตอนท้าย
ใช่ได้ลองมองไทยเรารู้สึกว่าน่ารักมากเลยซีรีส์น่ารัก
อืมอืมนางชื่นชมเรื่องภาพเหมือนเดิมแล้วภาพสวยมาก
ภาพสวยมาก
เออละมุนขึ้นมากเลยอ่ะแบบจัดไฟอะไรต่างๆ location ก็ดีขึ้น
location ดีขึ้นมาก
ใช่
ภาพสวยทุกอย่างมันดูลงตัวมาก การตัดต่อ การเล่าเรื่อง
ใช่ใช่
คือจริงๆการเล่าเรื่องของ EP ที่แล้วก็ดีนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันดูแบบบทดีขึ้น
อืม
ภาพดีขึ้น
อืม
ทุกอย่างดู smooth มากๆ แล้วก็ดูแบบบทมันทำให้แบบว่าซีรีส์ดูมี value ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่เออเห็นด้วยหมด <laughs> คือไม่รู้จะชมอะไรแล้วรู้สึกว่าก็ชมไปเยอะแล้วเพราะการแสดงก็ชมแล้วเรื่องภาพเรื่อง
ชมไปเยอะ
location เลยก็ชมไปหมดแล้วบทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นคู่มิ
อ่า
นกับผู้กองเรารู้สึกว่าคู่นี้น่ารักนะน่ารักขึ้นจากภาคแรกมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจากตอนที่แบบว่าเขายังไม่รู้ว่าแบบว่าคู่นี้แบบจะเอายังไงกันใช่ไหมเพราะว่าภาคที่แล้วเขาเหมือนแบบว่ามินก็ปฏิเสธไปแล้วไม่รู้ว่าทำไมปฏิเสธด้วยนะเออแต่ว่า
ตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ใจตัวเองหรือเปล่า อาจจะยังไม่รู้ใจจริง
เขาดูเหมือนชอบแต่ว่าแบบไม่พูดตรงๆอะ
ๆอืม
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าพอมารอบเนี้ยดูนิ่งกว่าเดิมอีก
อาจจะเป็นเพราะผู้กองเป็นน้องชายสารวัตรด้วยหรือเปล่าตัวเองก็ไม่ถูกกับสารวัตรไงอาจจะแบบยากที่จะแบบว่าเข้าหาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้แล้วเราก็มาดูกันต่อไปว่าเออเขาคิดยังไง
ด้วย ด้วยอาจจะเกิด อาจจะเป็นไปได้ทุกคนเล่นดีขึ้นก็คือแบบมันดีขึ้นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ตัวบทมันดีขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือนักแสดง
อืม
ก็เล่นดีมากๆเลยอ่ะเราชื่นชมทั้งสองคู่เนอะแล้วก็ชื่นชมอีกคู่หนึ่งก็คือคู่น้องอ่ะ น้องผู้กองกับมินน่ะเรารู้สึกว่าเขาเล่นดีขึ้นมากดูทำเป็นธรรมชาติดูแบบ
ผู้กองอะเหรอ อืม อืม
ดูไม่เหมือน ภาคแรกอ่ะ
ก็ถือว่าเป็น EP หนึ่งที่ดีมากๆนะคะ ก็อยากแบบ ให้ทุกคนไปดูกัน <laughs> แล้วก็ลองดูตั้งแต่ภาคแรกเลยมันจะเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าใครไม่เคยดูภาคแรกอะจริงๆควรไปดู
ลองดู เนื้อเรื่องเป็นไง
เพราะว่าแบบมันจะได้รู้ว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดเนี้ยเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง
ใช่
ว่าแบบแต่ละคู่เขาผ่านอะไรมาอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องราวมี story ของแต่ละคู่อยู่ ว่าเออกว่าจะได้เจอกันกว่าจะได้จีบกัน <laughs> กว่าจะได้แบบคบกันจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่อยู่ดีก็มาคบกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออก็ถือว่าแต่ละคู่ก็สะท้อนออกมาให้เห็นถึงแบบว่าความรักในรูปแบบต่างๆออกมาได้ดีเออก็เป็นซีรีส์ที่ดีเรื่องหนึ่งเลยถ้าเกิดแบบว่า ใครแบบกำลังมีความรักกำลังแบบ เออคบหากับใครสักคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าบทอะมันไม่ใช่ความรักในวัยแบบมหาลัยนะมันเป็นความรักแบบ first jobber อะมันเป็นความรักแบบคนที่กำลังแบบเพิ่งเรียนจบแล้วทำงานแล้วอะถึงจะเห็นมุมมองพวกนี้นะ
อืม
เพราะว่าตอนที่เรียนมหาลัยอาจจะแบบไม่ได้ลึกซึ้งมากแบบ
อืม อืม
ยังไม่รู้ชะตาว่าข้างหน้าจะต้องเจออะไรแต่ซีรีส์มันทำให้เรานึกถึงแบบทุกวันนี้
อืม
ในช่วงวัยเดี๋ยวเรามาพูดถึง
อืม
best scene ดีกว่าค่ะสำหรับนี้นี่ให้ best scene เป็นซีนของพี่ไทยกับแมนเพราะว่าโอ้น้ำตาคลอเลยอ่ะมันเหมือนแบบการแสดงทั้งคู่ดีมากๆอ่ะแล้วประเด็นคือเหมือน
อืม
ตัวพี่ไทยอ่ะเขาก็แบบเตรียมใจจะไปบอกแล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าตัวแมนอะรู้อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็เหมือนแบบเซอร์ไพรส์ไงพอเซอร์ไพรส์เสร็จปุ๊บมันเหมือนแบบตกใจ
อืม
แล้วก็มานั่งเคลียร์กันเคลียร์ถึงปัญหาแล้วเราชอบ moment ที่เขามานั่งคุยกันนั่นแหละ
อืม
ทุกความสัมพันธ์แม่งต้องคุยกันจริงๆนะอย่าหนีปัญหาอย่าแบบ
ใช่
อย่าทำให้รู้สึกว่าอีกคนนึงแบบต้องถามต้องรอต้องหาคำตอบเองอะไรเงี้ยบางทีแบบคนที่แบบตามหาคำตอบคนเดียวมันเหนื่อยก็ต้องแบบคุยกันเยอะๆแล้วดีมากซื้อรองเท้าน่ารัก
อืมเขาคู่อะเนาะ
ชอบซีนนั้น
เราชอบซีนนั้นเหมือนกันแต่เราขอให้เป็นซีนจบเลยละกันที่แบบ
โอ้ซีนจบดีมาก
เพราะว่าน้ำตาคลอมากแบบจะไหลแล้วจริงๆคือแบบ
อ๋อไหลเลยฉันไหลเลย
ตอนที่แบบสารวัตรเซอร์ไพรส์เนาะเซอร์ไพรส์วันเกิดก็ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์แหละเซอร์ไพรส์วันเกิดที่สระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงให้จริงมันก็เป็น
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
moment ที่แบบ เราก็ดูได้กับซีรีส์อื่นทั่วไปแหละแต่ว่ามันก็เป็น moment ที่น่ารักมากๆของคู่นี้คือแบบ
เรารู้สึกได้จริงๆอะว่ามันเหมือนเรียวอะมันแบบมันดูเรียวมาก
ใช่ มันเลียวมากเรารู้สึกว่ามันแบบมันใช่อ่ะมันคือคนที่เป็นแฟนกันอ่ะคือบางทีมันไม่ต้องแบบอะไรใหญ่โตอ่ะ มันเป็นแบบ
อยู่ด้วยกันสองคนเค้กก้อนเดียว
moment เล็กๆเอออยู่ด้วยกันสองคนแบบแค่ก็เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เป่าเค้กนั่งฟังเพลง
ใช่คือแบบเราชอบซีนนั้นมากๆเราชอบทุกๆอย่างของซีนนั้นเลยนะ องค์ประกอบทุกๆอย่าง
ภาพสวยบทดี
ภาพสวยไฟ แล้วน้องสองคนแสดงได้แบบโอ้โหเชื่อว่าแบบยูรักกันจริงๆอ่ะ
ใช่
เชื่อชื่นชมนะน้องไบร์ทน้องวินคือแบบ
เล่นเก่งมาก
ผู้กำกับก็กำกับภาพดีมากนะ
ใช่ต้องตบมือแล้วแหละ
ตรงนั้นอ่ะ โอ้ย
เขาเล่นดีมาก ต้องตบมือ
ให้จริงๆให้เป็น best scene เลยนะคะ
ขอฝากมาคอมเมนต์กันนะคะว่ารู้สึกยังไงกับ EP ที่2เนาะลองมาเมาท์มอยกันว่าชอบซีนเดียวกับพวกเราไหมแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
มีมุมมองในความรักของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างลองมาคุยกันดู
ใช่ ใช่ค่ะมีแบบว่าคู่ไหนที่ตรงกับความรักของคนที่กำลังดูอยู่บ้าง
เฮ้ย อยากเลยอยากทำเปิดมาข้อความ ใต้วิดีโอนี้นะคะ ใครที่อยากปรึกษาเรื่องความรักหรือ แบบอยากระบายใน ความรู้สึกของตัวเองที่แบบว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับแฟนหรืออาจจะมีปัญหากับแฟนก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันดูเผื่อพวก้พี่ทั้งสองคนจะสามารถ
ได
ช่วยน้องให้รู้สึกดีขึ้นได้
ใช่โดยเฉพาะพี่นิกนะคะผู้มีประสบการณ์ทางด้านความรักมาอย่าง ยาวนาน
แต่กว่าจะผ่านมาทุกแต่ละเรื่อง
พี่นิกก็เจอมาหลายรูปแบบอยู่
เลือดออกไหล
แต่จะบอกว่าพี่นิกเนี่ยเป็น คนที่สามารถปรึกษาเรื่องความรักได้ดีมากนะจริงๆเคยเจอมากับตัวก็เลยว่าเป็นคนที่ให้ความก็คือฟังพี่อ้อยพี่ฉอดเยอะแหละ
<laughs> ใช่ เพราะว่าตอนที่ตัว
ก็คืออารมณ์ฟงอ่ะเออ
เองเจอหนักๆอะรายการของอะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เรามองเห็นปัญหาเยอะขึ้น ก็คือเหมือนแบบปัญหาเราว่าเราใหญ่แล้วอะปัญหาว่าโอ้โหเราแบบร้องไห้จะเป็นจะตายใหญ่มากแล้ว
อืม อืม
พอลองไปฟังเรื่องของคนอื่นอะโอ้ยมันใหญ่กว่าเราอีกอะ
อืม
โอ้ยแล้วถ้าเราเจอแบบเขาอะมันจะไม่แย่ยิ่งกว่าพวกนึกออกปะกว่าเราจะผ่านเรื่องเล็กๆที่เรามองว่ามันใหญ่มาเฮ้ยคนอื่นเจอหนักกว่าเราอีกอะ
อืม อืม
อย่าคิดว่าเรื่องที่เรากำลังเจออยู่มันผ่านไปไม่ได้ มันผ่านไปได้แน่นอน
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งเราจะอยู่กับมันได้เอง โดยที่เรายังนึกถึงมันในทุกๆวัน
อย่าลืมแล้วผ่านมันไปให้ได้
โอ้ย
โอ้ยโค้ชจาก It's Okay ก็มาเป็นคำที่ฉันชอบมาก
ก็ฝากไปด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกัน EP หน้าค่ะ EP 3 นะคะ เพราะเรายังคู่กันค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ